ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เดินหน้า ดิจิทัลไทย หนุนประชาชนเข้าถึงบริการต่างๆจากภาครัฐ และใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส เผยรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องการพัฒนาระบบดิจิทัลของประเทศ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการต่างๆจากภาครัฐ และสามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น โดยจะเร่งดำเนินการดังนี้ หนึ่ง Go Cloud First เร่งวางกรอบในการขยายคลาวด์เชิงโครงสร้างพื้นฐาน ให้แก่ภาครัฐและภาคเอกชน เน้นการสร้าง Public Cloud และ Private Cloud รวมทั้งการดึงบริษัทชั้นนำทั่วโลกเข้ามาลงทุนด้าน Cloud Data Center ในประเทศไทย สอง Digital ไอ ดี ขณะนี้มีกฎหมายรับรองไว้แล้ว ในด้านการบริการมีทั้งไทยดีและ เอ็น ดี ไอ ดี หรือ National Digital ไอ ดี และขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายการใช้งาน Use Case สาม เมืองอัจฉริยะ Smart City ส่งเสริมการนำข้อมูล Big Data เข้ามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ โดยเชื่อมโยงข้อมูลเมืองในแต่ละชั้นข้อมูล และรวบรวมพร้อมวิเคราะห์ผลผ่านแพลตฟอร์มข้อมูลเมือง City Data Platform ซี ดี พี ซึ่งเป็นวิธีที่สำคัญในการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะ สี่ HealthLink พัฒนาคลาวด์สาธารณสุขของไทย เชื่อมโยงประวัติการรักษา เพื่อให้การรับบริการด้านสาธารณสุขสามารถทำได้ทั่วประเทศ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ห้า Digital Government เร่งจัดทำแผนแม่บทในการบูรณาการ ในเรื่องความแตกต่างแต่ละกระทรวง มาพัฒนาระบบสารสนเทศ โดยการทำซุปเปอร์แอปที่รวมทุกแพลตฟอร์มของภาครัฐ โดยการใช้บล็อกเชนเป็นตัวเก็บข้อมูล มุ่งเน้นให้การเชื่อมข้อมูลของแต่ละหน่วยงาน สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ